สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลาทรงมือสอดนะครับตัวนี้เป็นงานไม้ประดู่ประกบคู่ชุดราง K1 นะครับ ก่อนอื่นฝากช่องทางการติดต่อไว้ก่อนเลยนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 นะครับติดต่อมาได้2ช่องทางนี้นะครับ มาดูตัวงานกันครับตัวงานเป็นงานไม้ประดู่ทรงมือสอดทรงใหม่นะครับตัวนี้ราคานะครับแจ้งกันไว้ก่อนเลยนะครับราคาที่ 1,999 บาทนะครับ 1,999 บาทได้เป็นงานไม้ประดู่เลยนะครับ นี่ครับไม้ประดู่ลายสวยๆนะครับ ระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับ <coughs> ระบบ Easy Lock จะมีตัวนี้ตัวช่วยล็อกนะครับตัว Easy Lock นะครับ เราผลักลูกดอกเข้ามานะครับ ผลักลูกดอกเข้ามาให้มันชนกับหน้าไกแล้วก็กดตรงนี้นะครับ ล็อกแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะล็อกแบบธรรมดาก็ได้นะครับจับเงี่ยงลูกดอกแล้วก็ดึงเข้าเลยก็ได้นะครับในกรณีที่เงี่ยงลูกดอกมันสั้นมันจับไม่ค่อยถนัดมือแล้วก็ผลักเข้ามาชนนะครับแล้วก็กดตรงนี้ลงช่วยนะครับ เป็นระบบ safe นะครับ มีสปริงภายในนะครับป้องกัน safe ตกนะครับเวลาปืนกระแทกนะครับ เนี่ยครับ safe มันจะไม่ตกเองแต่ว่าจะมีความนิ่มนวลมากนะครับ safe นะครับเปิดง่ายปิดง่ายมากๆนะครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับสึกหรอมีปัญหาตอนไหนสามารถส่งกลับมาเคลมได้นะครับซ่อมให้ฟรี ซ่อมไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรีตลอดชีพเลยนะครับรับประกันให้ตลอดชีพนะครับเรื่องระบบไกไม่ต้องห่วงนะครับผมกล้ารับประกันให้ตลอดชีพเพราะว่าผม ใช้ เนี่ยครับกลไกภายในมันผมใช้สแตนเลสเกรดแข็งนะครับแข็งมากๆนะครับไม่สึกหรอง่ายๆแล้วก็ ตัวล็อกนะครับผมทำตัวล็อกให้มันล็อกเยอะนะครับมันจะล็อกเข้าไปเยอะนะครับมันไม่ได้ล็อกแตะกันไว้นิดเดียวนะครับตัวนี้มันจะล็อกเยอะมากนะครับ ทำให้มันไม่ได้สึกหรอง่ายๆนะครับใช้งานกันไปยาวนานนะครับไม่มีปัญหานะครับเรื่องระบบไกนะครับ ราง K1 นะครับ ปลายรางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถามว่าปลายรางที่มีรูแบบนี้เนี่ยมันดียังไงนะครับก็คือสาย PE นะครับ สาย PE มันจะเข้าไปฝังตัวอยู่ในรูนี้นะครับรูข้างล่างนี้นะครับแล้วก็ฝังตัวอยู่ในรางเลยนะครับจะล็อกอยู่ในรางตลอดแนวนะครับลูกดอกก็จะอยู่ร่องข้างบนนะครับ เวลาเรายิงนะครับ ลูกดอกก็จะวิ่งออกไปนะครับแล้วก็เชือกมันจะอยู่ใต้ลูกดอกตลอดนะครับ มันจะออกไปข้างหน้าหมดนะครับมันจะไม่มีจังหวะที่มันหย่อนนะครับแล้วก็ขึ้นไปพันกับยางกับปีกอะไรพวกนี้นะครับทำให้มันมีความปลอดภัยนะครับ ปืนยิงปลาเนี่ยต้องมีความปลอดภัยนะครับมันเป็นอุปกรณ์ที่อันตรายพอสมควรนะครับ จะเน้นเรื่องความปลอดภัยนะครับ ผมรับประกันให้เลยนะครับตัวนี้ไม่มีอาการลูกดอกติดขัดแน่นอน 100% นะครับไม่เหมือนรางรุ่นเก่าๆนะครับที่ เชือกอยู่ตรงปีกนะครับเมื่อก่อนผมทำ สาย PE เนี่ยครับมันจะพาดอยู่ตรงปีกนะครับมันไม่ได้เข้าไปฝังอยู่ในรางแบบนี้นะครับ มันก็เกิดปัญหาติดขัดอยู่บ่อยๆนะครับอย่างเช่นยิงไปแล้วลูกดอก <coughs> ยิงไปแล้ว สาย PE ตัวนี้ครับ ที่มันมัดติดอยู่กับลูกดอกเนี่ยครับ มันเข้าไปพันกับยางนะครับ มันดีดขึ้นมาแล้วก็มันพันอยู่กับยางนะครับ แล้วก็ทำให้ลูกดอกขาดทิ้งไปนะครับ หรือในบางกรณีที่เห็นเป็นข่าวอยู่ก็คือกระเด็นกลับมานะครับ กระชากลูกดอกกลับมา ถอยหลังกลับมาแบบนี้เลยนะครับ คือสาย PE ที่มันมัดติดอยู่กับลูกดอกเนี่ย มันมาพันกับยางตรงนี้นะครับ ผมอยากให้ดูเรื่องความปลอดภัยนะครับ ดูให้จบคลิปนะครับ ผมจะแปะเรื่องความปลอดภัยของในการใช้งานไว้นะครับ ว่าราง K1 ตัวนี้นะครับ มันแตกต่างกับรางทั่วไปยังไงนะครับ เดี๋ยวจะแปะวิดีโอเรื่องความปลอดภัยไว้ให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีคลิปวิดีโอที่ผมใช้เอาไปใช้งานจริงนะครับ เอาไปยิงปลาให้ดูนะครับ ท้ายคลิปนะครับ ค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะให้ดูรายละเอียดของตัวงานกันก่อนนะครับ เนี่ยครับ รายละเอียดก็คือให้ดูให้ใกล้ๆเลยนะครับ ผมจะพยายามจี้ให้ดูเนื้องานใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ให้ดูในเงาไม้ในเนี่ยครับ เนี่ยครับ เนื้อไม้นะครับ มันจะเนียนนะครับ จะไม่มีรอยขัดรอยเจียนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ รอยเคลือบ นี่ครับ พยายามให้ดูนะครับ ในพวกร่องมงร่องมืออย่างเงี้ย จะไม่สากนะครับ จะขัด เป็นงานขัดที่ละเอียดพอสมควรนะครับ ดูนะครับ จะไม่เห็นรอยหินเจียเลยนะครับ นี่ครับ งานพวกนี้ผมรับประกันให้เลยนะครับ ว่าเป็นงานที่มีรายละเอียดพอสมควรนะครับ เนี่ยครับ ส่วนราคานะครับก็ไม่ได้แพงนะครับ 1,990 บาทนะครับ นี่ครับ สำหรับงานประมาณนี้ผมว่าคุ้มค่าครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ระบบไกก็รับประกันให้ตลอดชีวิตเลยนะครับ รับประกันให้ตลอดชีพนะครับ มีปัญหาตอนไหนส่งกลับมาเคลมได้ตอนนั้นเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะให้ไปก็จะมีท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์ 1 ชุด ยาง 1 ชุด ลูกดอก 1 ลูกนะครับ ปีกค้างคาวนะครับ ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ นี่ครับ ขนาดเดียวกันครับที่ผมใช้งานอยู่ผมใช้ขนาดนี้เลยนะครับ ปีกค้างคาว แบบเดียวกันทุกอย่างนะครับที่ผมใช้เองนะครับ ผมเอามาขายก็คือผมทดลองใช้เองทุกอย่างนะครับ ผมรับประกันให้นะครับ ว่างานต้องผ่านแน่นอนนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูคลิปวิดีโอเรื่องความปลอดภัยกันครับ แล้วก็ต่อกันที่คลิปวิดีโอยิงปลากันครับ ไปดูครับ
ในรางทั่วไปที่เชือกวิ่งอยู่ข้างนอกแบบนี้นะครับ หลายๆท่านก็คงจะเคยเจอนะครับ ปัญหาเวลายิงออกไปแล้วลูกดอกขาดทิ้งนะครับ ทั้งๆที่เราเช็คดูแล้วว่าพันท่อดีนะครับสายไม่ติดไม่ขัดนะครับ เชือกไม่มีที่ติดนะครับ เวลายิงออกไปลูกดอกก็ยังขาดทิ้งอยู่ดีนะครับ ปัญหาก็คือนะครับ เวลาเรายิงออกมานะครับ ลูกดอกถึงตำแหน่งตรงนี้นะครับ มันจะมีตำแหน่งที่เชือกมันหย่อนนะครับ แล้วเชือกที่หย่อนเนี่ยครับ มันอาจจะเข้าไปพันกับยางนะครับ ไปพันไปม้วนเข้า เราไม่รู้นะครับ ว่ามันจะพันท่าไหนนี่ผมพันให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แรงสะท้านแรงดีดของยางมันจะทำให้เชือกกระเด็นขึ้นมาพันนะครับ แล้วลูกดอกก็จะวิ่งออกมานะครับพอวิ่งมาพ้นปลายรางนะครับ มันก็จะกระชากยางตามออกมาแบบนี้นะครับ นี่ครับดึงยางตามออกมานะครับ แล้วก็ยางก็อาจจะกระชากลูกดอกกลับไปได้นะครับถ้าเชือกไม่ขาดทิ้งนะครับนะครับ ถ้าเชือกมันเล็กนะครับมันก็อาจจะขาดทิ้งนะครับในกรณีแบบนี้มันเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นตลอดนะครับแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่มันลูกดอกขาดทิ้งอยู่บ่อยๆนะครับหลายๆท่านก็คงจะเคยเจอนะครับ ส่วนรางตัวนี้นะครับมันจะมีรูรับเชือกด้านล่างนะครับลูกดอกจะวิ่งอยู่ข้างบนนะครับ เชือกเข้าไปอยู่ในรูใต้ลูกดอกนะครับตรงนี้นะครับเราขุดรูไว้นะครับร่องข้างบนจะเป็นร่องลูกดอกนะครับแล้วก็เชือกมันจะวิ่งมาตามร่องนะครับ นี่ครับเชือกมันก็จะอยู่ใต้ลูกดอกนะครับ เวลาที่เรายิงออกไปนะครับเชือกมันก็จะค่อยๆคลายตัวออกไปตามนะครับ มันจะวิ่งอยู่ในร่องตลอดนะครับเชือกมันจะออกไปทางปลายนะครับมันจะไม่ขึ้นมาพันกับยางนะครับ จึงทำให้มีความปลอดภัยนะครับลูกดอกไม่ดีดกลับมาแน่นอน 100% ครับปลอดภัยแน่นอนครับ
ไม่ขึ้น หายอ๋อมาแล้วมาแล้ว ตัวนะ ปลายครับ มาแล้วครับ โอ้ตีนน้อยมากครับ นี่ครับผลงาน มือสอดตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างนะครับ โอ้โดนจังๆอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับ น่าจะประมาณ3 โลได้ครับ ครับ มือสอดประดู่รางK1นะครับตัวใหม่นะครับ โดนนะครับ
ถ้าว่า แนวเลี้ยงบ้านบ่ดีเนาะ
ครับ
ตาย
ปลาตองครับ
ต้อง
ปลาตองปลาตอง ต้องกาย
บ่ก็ต้องสอน
ประมาณนั้น2 โลกว่า3 โล
ต้องตายเอาไปเลี้ยงไว้หลังบ้าน ได้อยู่ อยู่นั้น
นี่ครับผลงาน
นั่นแหละไปร้อยเอาหมดไหม
<laughs>
โอ้ยเจ็บ เจ็บ ร้านมันใหญ่
น่าจะ2 โลกว่าครับ
ตายเหรอ
นี่ครับ มือสอดตัวใหม่นะครับ รางK1ครับ